กำลังจะ แย่ไข่มดแดงนะครับ <laughs> แย่แรงจน กระเช้าตะกร้าหลุดเลยนะครับ แสดงว่ามดมดแดงรังใหญ่มากเลยนะครับ ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ นางสาวณัฐนิชา บุญชูจากโรงเรียนแตนสิริวิทยาครับและว่าที่ร้อยตรีมนัสคงปีเปรมครูโรงเรียนแตนสิริวิทยาครับ วันนี้ทั้งสองท่านนะครับมาในชุด ไปงานมงคลนะครับผม ซึ่งเป็นการ หยิบยกเอาผ้าไหมนะครับมาสวมใส่ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ผู้แสดงแบบคู่ต่อไปนะครับ นายชยานันท์สงวนศรีครูโรงเรียนท่าสว่างวิทยาและนางสาววชิราพันธ์หาดพิทักษ์ครูโรงเรียนแตนสิริวิทยาครับ วันนี้ทั้งสองท่านมาในชุด เขมรอยู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นการหยิบยกเอา ชุดผ้าไหมลวดลายต่างๆนะครับมารังสรรค์ออกแบบพร้อมทั้งเครื่องเงินนะครับหรือเครื่องประดับ นำมาสวมใส่เพื่อให้เกิดความสวยงามครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ ชุดไทยเขมรของเราด้วยครับผม
ค่ะสำหรับการแสดงแบบนะคะใน ชาติพันธุ์ถัดไปก็คือไทยลาวนะคะ ซึ่งผู้แสดงแบบคู่ที่หนึ่งได้แก่คุณชยาดาประวาสุข และคุณณัฐวรรณชื่นใจจากหมู่ที่แปดค่ะมาในชุดไทยประยุกต์เพื่อใช้ในการไปงานเทศกาลมงคลต่างๆค่ะ เป็นการนุ่งผ้าไหมลาวได้สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นการใช้เครื่องประดับ สีเงินนะคะเพื่อ ประดับตกแต่งนะคะ และผู้แสดงแบบคู่ที่สอง ได้แก่คุณวีรพลสืบสายและคุณอาทิตยาตักเกิงผลจากหมู่ที่เก้ามาในชุดผ้าไหมลาวเพื่อใช้ในการไปงานเทศกาลมงคลต่างๆค่ะ เป็นการนำเอาผ้าไหมลาวนะคะมา ตัดเย็บนะคะเป็นชุดที่สวยงามมากๆเลยนะคะ และผู้แสดงแบบคู่ถัดมานะคะเด็กหญิงกมลวรรณกรวยทองและเด็กหญิงหทัยชนกมั่นจิตจากหมู่ที่เก้ามาในชุดผ้าไหมลาวเพื่อใช้ไปงานมงคลเช่นเดียวกันค่ะ ผ้าไหมลาวเป็นผ้าไหมที่มีลวดลายที่งดงามมากเลยนะคะยิ่ง รวมกับเครื่องประดับสีเงินนะคะยิ่งสวยงาม และผู้แสดงแบบคู่ที่สี่ได้แก่คุณสุพินบุตรดางามและคุณเยาวภาบุตรดางามจากหมู่ที่สิบมาในชุดแต่งงานนะคะในของชนเผ่าลาวเหนือค่ะ ก็เป็นชุดที่ใช้ในพิธีมงคลสมรสนะคะของเผ่าลาวเหนือนั่นเองนะคะ มีการทำท่า โชว์หัวใจให้ผู้ชมด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย มาเป็นชุดแต่งงานนะคะ ก็ต้องสวีทกันนิดนึงนะคะ และผู้แสดงแบบคู่ที่ห้าคือคุณอนุชาเอี่ยมสะอาด และคุณสุพรรษาเอี่ยมสะอาดจากหมู่ที่สิบสี่มาในชุดผ้าไหมนะคะสำหรับวัยหนุ่มสาวนั่นเองนะคะ เป็นชุดสีชมพู สวยงามมากๆเลยนะคะ ลายผ้าไหมลาวก็เป็นผ้าไหมที่สวยงาม